คุณเชื่อหรือไม่คะว่าบาดแผลทางใจในวัยเด็ก หรืออดีตที่ไม่น่าจดจำที่ผ่านมาในชีวิต เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ส่งผลต่อการเกิดปัญหาด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย หรือจิตใจหรือสภาวะอารมณ์ก็ตาม รวมไปถึงในด้านการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ขวัญมีเคสเบาๆที่จะมาเล่าให้ฟัง ในการที่เขาเข้ามารับการบำบัดเพื่อจะเข้ามาพัฒนาตัวเองในเรื่องของการพัฒนาด้านการเรียนรู้ เป็นอยู่ในช่วงวัยผู้ใหญ่แล้วค่ะ เขาต้องการที่จะเรียนรู้ตรงนี้แล้วเขาไม่สามารถที่จะผ่านด่านตรงของการเรียนตรงจุดนี้ของเขาไปได้ ก็เลยได้เข้ามาบำบัดเข้ามาทำการ เข้าทำการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเนาะ พอได้เข้าไปสู่ในกระบวนการเนี่ยค่ะ เราก็เลยได้รู้ถึงปัญหาว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่สามารถที่จะเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองได้ตามที่เขาต้องการ สิ่งที่เจอก็คือว่าเขา ได้รับความรุนแรงในวัยเด็กในช่วงที่เขาเรียน ความรุนแรงจากคุณครู เพราะสมัยก่อนคุณครูจะมีอิสระในการทำโทษนะคะ รวมไปถึงความรุนแรงจากพ่อแม่ การทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะฉะนั้นภาพจำที่เขาจดจำที่จิตใต้สำนึกจดจำก็คือว่าการเรียนของเขา ทำให้เขาเจ็บปวด การเรียนของเขาทำให้เขาต้องเสียใจร้องไห้ เพราะฉะนั้น มันส่งผลกับชีวิตปัจจุบันก็คือว่าเขาตั้งใจที่จะไปเรียนแต่สมองของเขาเนี่ยจิตใจของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับห้องเรียนไม่ได้อยู่กับโฟกัสอยู่กับเนื้อหาแต่ไปอยู่กับเรื่องราวภายนอกโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าพอมารู้ไม่รู้ตัวเลยว่าความคิดของเขาร่องลอยไปไหน พอมารู้ตัวอีกทีว่าอ้าวแบบมันจบคอร์สไปแล้วและไม่สามารถที่จะจดจำเนื้อหาอะไรของเขาได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พยายามสื่อที่ว่าสื่อสารออกมาเนี่ยค่ะก็คือว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการปกป้องเรา อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าปกป้องก็ต้องให้เราทำสิ่งดีๆสิมาปกป้องแบบนี้เหมือนทำร้ายเราแต่จริงๆเขาไม่ได้ทำร้ายนะคะเขาต้องการปกป้องไม่ให้เราเสียใจกับการเรียนเพราะจิตใต้สำนึกเขาไปอยู่ในสภาวะอารมณ์ในอดีตเขาเจ็บปวดจากการถูกทำร้ายของคุณครูจากครอบครัวเพราะฉะนั้นความรุนแรงตรงนี้ค่ะมันเลยส่งผลต่อต้านในการพัฒนาตนเอง ขวัญมีหนังสืออยู่เล่มนึงค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาเล่าให้ฟังเนาะว่าหนังสือเล่มนี้มันสามารถเชื่อมโยงในสิ่งที่ขวัญพูดได้ยังไงเพราะเป็นหนังสือที่ทำการวิจัยมาแล้วและเป็นหนังสือที่รวบรวมเกี่ยวกับประสบการณ์ในวัยเด็กบาดแผลทางใจในวัยเด็กที่เขาได้รับมาและส่งผลต่อการ ให้เราเกิดปัญหาด้านสุขภาพได้ยังไง สิ่งที่อยากจะฝากวันนี้ค่ะก็คือว่าอยากจะฝากให้คุณครูคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญสำหรับตัวเขาที่เขาซึมซับและเรียนรู้ ให้เราอยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครู เป็นเหมือน เป็นคนสร้างพิมพ์เขียวชีวิตให้กับเขาเนาะสร้างพิมพ์เขียวให้กับเขาให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้พัฒนาการเรียนรู้ของเขาด้านสภาวะอารมณ์ด้านความคิดมันเปรียบเสมือนเรากำลังสร้างรากฐานชีวิตให้กับเขาให้เขามั่นคงและแข็งแรงมากขึ้นและเขาก็จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพที่เติบโตไปอย่างสวยงามตามพิมพ์เขียวที่เราทั้งคู่ทั้งคุณพ่อและลูกๆได้ร่วมกันสร้าง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะและเดี๋ยวครูอาจจะนำเทคนิคดีๆหรือเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้อีกค่ะ